ตึ๊ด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  ไปเร็ว กดปุ่ม กดปุ่มสิ กดปุ่มสิ อ้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ้าวไม่เคย
เอ้าไม่เกิดอะไรข้างล่างวะ ไม่ชอบตัวนี้เลย ไปเลย เดินไปเร็ว นั่นไง เดินไปสิ อ้าว ผมเป็นผู้กล้า กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด เยี่ยม นี่แหละเขาเรียกว่าทีมเวิ ร์ค
What the fuck
เดี๋ยว เดี๋ยว ตายก่อน เอ้า นี่จะปาอะไรตรงนี้ เดี๋ยว
โอ้ยอะไรเนี่ยบั๊กเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว ควิกรีวิวยังไงวะ
เฮ้ยลองดังมันมาดิ
ติด สงสัยต้อง rehost ใหม่แล้วมั้ง ต่อยอย่างนี้คงเจอในสิบปีเศษ เอ้ยเดี๋ยวแล้วมันต่อยติดได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมมันมาจากไหนวะไอเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวโหลดก่อน ที่เราทำได้ในตอนนี้ก็แค่
ขอความช่วยเหลือจากคนฝั่งนั้นต้นกล้า
เร็ว
เฮ้ยต้นกล้าแกทำเฮลใหม่ดิทำเฮลใหม่
เฮลเฮล
เอ้ยต้นกล้าทำเฮลยังไงนะ
คิว
อะไรนะ
กดคิว
กดปุ่มอะไรเฮล
เอ้ยสงสัยเราคงต้องวางระเบิดที่นี่เล่นแล้ว
กดปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยพูดจริงนะเราต่อยกำแพงได้ด้วยว่ะ มีแสงประหลาดประหลาดด้วยแปลว่านั่นแสดงถึง พลังที่ใหญ่ทีบตบทีบทีบ อ้า
เออเราติด
คราวนี้เอาไงอีกล่ะ
เราถูกขังอยู่เนี่ย
เฮ้ย